Mission to pluto Podcast let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธ brought to you by Number twenty-four ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย Your One Stop Intelligent Creative Platform สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณกำลังอยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับและนี่คือรายการ Sport Journey สำหรับเดือนมิถุนายนนี้นอกจากจะเป็นเดือนที่มีการแข่งขันฟุตบอลใหญ่ๆสองรายการอย่างโคปาอเมริกาฟุตบอลยูโรแล้วจริงๆแล้วเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของ lgbtq ที่ย่อมาจาก Lesbian Gay Bisexual Transgender และ Queer นะครับหรือผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศนั่นเองทุกๆปีในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเดือนที่พวกเขาออกมาย้ำเตือนทุกคนถึงสิทธิความเท่าเทียมกันและการยอมรับจากสังคมเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยสิทธิต่างๆของพวกเขาการถูกสายตามองเหยียดด้วยความไม่เข้าใจการแต่งตัวต่างๆที่เป็นสีสันเนี่ยเรายังคงมีคนที่บูลลี่เกิดขึ้นในสังคมอยู่ตลอดเวลาไม่เว้นแม้แต่โลกกีฬานะครับแม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยจะมีนักกีฬาออกมาเปิดตัวมากมายประกาศว่าฉันเป็น lgbtq แต่กว่าที่เขาและเธอเนี่ยจะกล้าออกมายืนกลางสปอตไลท์และบอกทุกคนอย่างภาคภูมิใจคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าพวกเขาต้องเจอเรื่องราวเลวร้ายแย่มามากแค่ไหนกว่าที่จะกล้ามาออกมาบอกในวันนี้และสาเหตุที่มีการกำหนดออกมาว่าทำไมเดือนมิถุนายนของทุกปีจะต้องเป็นเหมือน Pride Month นะครับก็ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเก้า เลยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับที่บาร์เกย์ Stonewall Inn นะครับตำรวจของสหรัฐอเมริกาได้มีการบุกเข้าไปจับกุมผู้ที่เขาใช้บริการในบาร์เกย์แห่งนั้นนะครับและได้มีการใช้ความรุนแรงในการจับกุมมากเกินปกติจนมีเหตุการณ์นั้นบานปลายให้เหล่าคนรักร่วมเพศเนี่ยไม่พอใจต้องออกมาเดินขบวนเรียกร้องต่อสู้กับกฎหมายที่กดขี่พวกเขามาอย่างยาวนานและเรียกร้องถึงความไม่เป็นธรรมจนกลายเป็นเหตุการณ์ที่มีการจราจรลุกลามและบานปลายยาวนานกว่าหกวันเหตุการณ์เรื่องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหตุการณ์ Stone Wars นะครับและโด่งดังไปทั่วทั้งโลกเลยมีผู้คนเรียกร้องถึงความไม่ยุติธรรมการถูกกดขี่บูลลี่ต่างๆมากมายอย่างที่เล่าให้ฟังไปจนกระทั่งในปี สองพัน นะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบิลคลินตันในเวลานั้นเนี่ยได้ประกาศให้เดือนมิถุนายนของทุกปีกลายเป็นเดือน Pride Month นะครับเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจของเหล่า lgbtq นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้นะครับและมาพูดถึงวงการกีฬากันบ้างนะครับหลายคนคงยังไม่ทราบว่าผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขามีมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับโอลิมปิกเกมเลยแต่เป็นกีฬาของพวกเขาเขาตั้งชื่อว่า Gay Games ชื่อนี้จริงๆนะครับผมเนี่ยตอนฟังทีแรกก็ยังงงแล้วก็สงสัยก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมเลยได้รู้ว่าชื่อนี้เนี่ยมีการตั้งขึ้นมาและมีการเริ่มต้นมหกรรมกีฬามาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แพร่หลายในไทยสักเท่าไหร่มีแต่ฝั่งยุโรปเนี่ยฝั่งเอเชียยังไม่เคยจัดเกเกมขึ้นมาเลยก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นชินกับชื่อของมหกรรมกีฬาของพวกเขานะครับและในปีหน้าเนี่ยเอ่อก็จะครบรอบ สี่สิบ ปีแล้วอ่าสำหรับมหกรรมเกมกีฬาที่จะจัดขึ้นนะครับที่จะมีการแข่งขันทุกๆสี่ปีไม่ต่างจากโอลิมปิกเลยมีผู้เข้าแข่งขันหลากหลายชนิดกีฬาแต่สิ่งที่มันสำคัญแล้วก็เป็นจุดเด่นเนี่ยก็คือผู้เข้าแข่งขันของเขาไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศสภาพไม่มีขีดจำกัดใดๆทั้งสิ้นทุกคนสามารถเข้าร่วมงานนี้ได้หมดทุกคนเท่าเทียมกันไม่มีการแบ่งแยกว่าคุณจะเป็นผู้ชายคุณจะเป็นผู้หญิงหรือบางคนบอกว่าเอ้าเกเกมแล้วผู้ชายอย่างผมเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้ไหมได้นะครับผมอยากจะไปแข่งเกเกมก็ทำได้ไม่มีข้อห้ามใดๆเลยคือฟรีดอมมากๆแล้วก็เปิดสุดๆเลย เล่าเรื่องราวถึงที่มาที่ไปของเกเกมดีกว่าว่าเริ่มต้นมาได้ยังไงนะครับบุคคลที่จะต้องพูดถึงและเป็นตัวตั้งตัวตีก็คือคุณหมอทอมแวดเดลนะครับเป็นอดีตนักกรีฑาทีมชาติสหรัฐที่เคยเข้าร่วมโอลิมปิกและเป็นตัวแทนทีมชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ทำลายสถิติส่วนตัวถึงห้ารายการจากการแข่งขันทั้งหมดสิบรายการที่ตัวเองนั้นลงแข่งอย่างเป็นทางการแต่นั่นก็ยังไม่ทำให้เขาถูกยอมรับในฐานะการเป็น lgbtq นะครับจนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เนี่ยคุณหมอทอมแวดเดลเนี่ยก็เลยประกาศยุติบทบาทในการเป็นนักกีฬากรีฑาทีมชาตินะครับแล้วก็ประกาศพร้อมกันเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเกย์อืมประกาศแบบภาคภูมิใจด้วยหลังจากที่ประกาศออกไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับแน่นอนว่ามีทั้งเสียงที่ยอมรับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยโจมตีต่างๆนานาของผู้คนจากศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับยุติการเป็นนักกีฬาเต็มตัวแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับไปใช้ชีวิตนะครับเป็นคุณหมออยู่ที่นู่นแล้วก็ได้ไปรู้จักกับกลุ่มโบลิ่งที่เป็น bowling gay team นะครับก็คือในทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้คน lgbtq ที่มารวมตัวเล่นกีฬาโบลิ่งกันอย่างสนุกสนานพอเขาไปอยู่ครับเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสังคมนี้เนี่ยมันมีความเข้าอกเข้าใจมาแชร์เรื่องราวที่ต่างคนต่างเคยเจอเหตุการณ์แย่ๆมาให้กำลังใจกันและกันเป็นเหมือนเพื่อนที่พร้อมรับฟังเขาก็เลยมีแรงบันดาลใจครับว่าถ้าอย่างนั้นเราจะมาจัดมหกรรมกีฬาที่รวบรวมผู้คนที่ เป็นเหมือนกับพวกเราที่เจอเหตุการณ์ต่างๆแย่ๆเข้ามาและผู้คนที่อึดอัดและอยากให้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังนะครับหากเล่าถึงประวัติของคุณหมอเนี่ยคุณหมอเขาเติบโตที่นิวเจอร์ซีย์นะครับก็คือสหรัฐอเมริกานั่นแหละ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission News นะครับประจำวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับ
ครอบครัว ของคุณหมอเนี่ยเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดมากเลย และคุณหมอก็รู้ตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นๆรสนิยมทางเพศของเขาเนี่ยไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปมันเลยทำให้คุณหมอเขาเนี่ยมีความอึดอัดต้องกดตัวเองไว้ไม่ให้บอกว่าฉันเป็นใครหรือว่ามีรสนิยมทางเพศแบบไหนนะครับจนกระทั่งเขาได้มาเจอกลุ่ม bowling gay team เข้าเนี่ยแหละทำให้เขารู้สึกว่านี่แหละคือกลุ่มสังคมที่เข้าใจเขาและอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกลุ่มนี้มากขึ้นจากผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับจนในที่สุดครับโอลิมปิกเกย์นะครับตอนแรกเขาใช้ชื่อว่าโอลิมปิกเกย์นะครับครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกปี หนึ่งเก้าแปดสอง ก่อนที่จะใช้เกย์เกมเนี่ยใช้โอลิมปิกเกย์ก่อนความตั้งใจของเขาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันกีฬาอีกแล้วนะแต่มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้ผู้คนเนี่ยรับทราบว่าบนโลกเนี่ยยังมีความหลากหลายทางเพศมากแค่ไหนและผู้คนก็จำนวนมากเลยที่มาเข้าร่วมการแข่งขันรวมถึงให้การสนับสนุนทั้งเงินทุนทั้งแรงกายแรงใจและออกมาพูดถึงสิทธิเสรีภาพมันเป็นเหมือนเอ่ออีเวนท์ที่แสดงจุดยืนทางสังคมและก็ยังมีเรื่องราวของศิลปะเข้ามาปะปนอีกด้วยเราก็จะได้เห็นความหลากหลายแล้วก็เป็นเหมือนงานกีฬาสีที่ทุกคนแต่งตัวแฟนซีออกมาสนุกสนานได้ปลดปล่อยความที่พวกเขาต้องเก็บกดอึดอัดจากการทำงานที่ไม่สามารถเป็นตัวเองได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทว่าครับอุปสรรคก็ตามมาครับเพราะว่าคณะกรรมการโอลิมปิกของสหรัฐนะครับหรือว่า ยู เอส โอ ซี เนี่ยได้ทำการฟ้องร้องคุณหมอทอมนะครับว่าโอลิมปิกเกย์เนี่ยได้มีการนำชื่อของโอลิมปิกไปใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตและมองว่าการนำชื่อโอลิมปิกไปใช้เนี่ยมันเป็นการทำลายภาพลักษณ์เสื่อมเสียชื่อเสียงของมหกรรมระดับโลกจึงไม่ต้องการให้มีการพูดถึงชื่อโอลิมปิกหรือมาผสมเข้ากับเกย์เกมแต่อย่างใดเลยคุณหมอก็ต่อสู้คดีนี้นะครับยาวนานกว่าห้าปีเต็มก่อนที่จะแพ้คดีและก็ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจากโอลิมปิกเกย์เป็นชื่อเกย์เกมจนถึงทุกวันนี้ครับเกย์เกมปีแรกนะครับที่มีการจัดการแข่งขันเนี่ยมีกีฬาที่ถูกบรรจุเข้าไปแข่งมากถึงสิบเจ็ดชนิดกีฬานะครับมีประเทศเข้าร่วมถึงสิบสองประเทศและเป็นนักกีฬาที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมากถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนนั่นก็เลยยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายนะแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยให้สิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมกันมันเกิดขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ยถัดมาเลยอีกสี่ปีเกย์เกมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับมีผู้คนเข้ามาร่วมงานเพิ่มกว่าเท่าตัวนับเป็นจำนวนคนมากถึง สามพันห้าร้อย คนแต่แน่นอนว่าข่าวร้ายตามมาครับเมื่อคุณหมอทอมแวดเดลผู้ก่อตั้งเนี่ยและผู้เป็นตัวตั้งตัวตีไปตรวจร่างกายพบว่าตัวเองเนี่ยเป็น เอช ไอ วี หรือว่าโรคเอดส์นั่นเองทำให้คุณหมอเนี่ย เริ่มที่จะร่างกายอ่อนล้าอ่อนแรงลงแต่คุณหมอก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังคงทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวของสิทธิความเท่าเทียมกันของพวกเขาเนี่ยให้ทุกคนได้รู้จักและก็พยายามจัด Gay Games อย่างต่อเนื่องจนครั้งที่สองเนี่ยหลังจากที่จัดลงไปจบลงไป Gay Games ครั้งที่สองได้เพียงแค่ปีเดียวนะครับคุณหมอทอมแวดเดลเนี่ย ก็ได้จากไปอย่างสงบด้วยวัยเพียงแค่สี่สิบเก้าปีแต่สิ่งที่คุณหมอทิ้งไว้เนี่ยมันคือความยิ่งใหญ่ของ Gay Games ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้รู้จักและสนใจมากยิ่งขึ้นอีกทั้งช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนทั้งโลกเนี่ยก็กำลังตื่นตัวกับโรคเอดส์ที่เป็นเหมือนโรคระบาดนะครับ Gay Games ก็เลยให้ความสนใจเรื่องนี้ครับนอกจากกีฬาศิลปะแล้วก็โชว์ต่างๆแล้วก็ยังมีการรณรงค์ให้ความรู้กับผู้คนมีการป้องกันโรคให้รณรงค์มาสวมใส่ถุงยางมีการแจกถุงยางอนามัยให้ความรู้กับผู้คนที่มาเข้าร่วมงานนะครับและนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ Gay Games เนี่ยถูกจัดต่อเนื่องมาแล้วถึงสิบครั้งด้วยกันหรือกว่าสี่สิบปีเต็มนะครับและปีหน้านี้เนี่ยจะถือว่าเป็น Gay Games ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับที่จะถูกจัดขึ้นนะครับ งานที่ผ่านมาเนี่ย จะมีจัดแต่ฝั่งยุโรปเท่านั้นเลยแต่ปีหน้าจะเป็นปีแรกที่ถูกจัดขึ้นที่เอเชียนะครับหลายคนตื่นเต้นมากเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่าที่ผ่านมาเขาจัดที่ไหนบ้างเขามีจัดที่แวนคูเวอร์แคนาดาออสเตรเลียเนเธอร์แลนด์เยอรมันฝรั่งเศสนะครับก็คือหลากหลายประเทศในยุโรปที่โด่งดังเลยและทุกคนในฝั่งยุโรปเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขารู้จัก Gay Games นี้เป็นอย่างดีแต่คนไทยอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อจะได้เป็นสื่อกลาง ถึงโลกกีฬาให้ทุกคนได้รับรู้ว่ามันยังมีมหกรรมกีฬาที่แสดงออกถึงความเท่าเทียมกันทางเพศเกิดขึ้นนะและอย่างที่บอกไปว่าปีหน้าเขาจะจัดขึ้นนะครับที่ฮ่องกงก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอุปสรรคต่างๆกว่าที่จะจัดงานได้มันมีคนออกมาเอ่อไม่อยากให้จัดขึ้นพยายามล้มเลิกกันต่างๆผมขอเล่าสักหนึ่งเหตุการณ์แล้วกันในตอนที่จัดที่แคนาดานะครับมีกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาออกมาต่อต้านว่าไม่อยากให้จัด Gay Games นะครับคือกลุ่มสมาชิกของโบสถ์ผู้เคร่งครัดในศาสนาเนี่ยเขาออกมาสนับสนุนชาวบ้านให้มาสวดมนต์เหมือนขับไล่ความชั่วร้ายของ Gay Games ที่จะจัดขึ้นเนี่ยให้มันหลุดพ้นไปแล้วก็มีการเอ่อไปลงหนังสือพิมพ์ด้วยกดดันต่างๆนานาว่าพวกเราต้องออกมาต่อต้านไม่ให้ Gay Games ที่มันเป็นมหกรรมกีฬาอะไรแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนนั้นนะก็รัฐก็ไม่ให้การสนับสนุนด้วยมันเลยเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยอยากจะต่อสู้เรียกร้องมาโดยตลอดนะครับผมก็เลย อยากจะเล่าต่อถึงเดือน Pride Month นะครับ เดือนมิถุนายนที่จะพูดถึงนี้เนี่ย แอล จี บี ที ทั่วโลกเนี่ยมันเป็นเดือนของพวกเขาจริงๆ เพื่อไม่อยากให้พวกเขาเนี่ยต้องหลบซ่อนหรือปิดบังความรู้สึกของตัวเองอีกต่อไป ให้เปิดเผยความกล้าออกมานะครับ ทีนี้ครับ Gay Games ที่บอกไปว่าปีหน้าเขาจะจัดที่ฮ่องกงนะครับ ถือว่าเป็นเอเชียครั้งแรกเลย แต่ว่า Gay Games ในครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อย่างที่ทราบกันดีว่ากฎหมายของจีนเนี่ยเขาเคร่งครัดมาก ขนาดฮ่องกงเนี่ยที่ถือว่าเป็นเขตการปกครองพิเศษของจีนเนี่ยที่มีความเออหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นหรืออะไรต่างๆนานาเขาก็มีปัญหาเรื่องของการเมืองมาแล้วเนาะ ในครั้งนี้เนี่ยก็เลยต้องรอลุ้นกันต่อไป เพราะว่าในอดีตนะครับ จีนเคยสั่งประกาศแบนเนื้อหาที่เกี่ยวกับคนรักร่วมเพศเนี่ยออกจากโลกอินเทอร์เน็ตของจีนทั้งหมดเลย ก็คือเหมือนแบนใน วี พี เอ็น เนี่ยถ้าเราจะดูก็ต้องใช้ วี พี เอ็น ของประเทศอื่นเพื่อจะดูอะไรประมาณนี้นะครับ และก็เคยสั่งยุติการประชุมงาน lgbtq ที่เคยเกิดขึ้นในจีนนะครับ จนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปจับกุมนักกิจกรรม แอล จี บี ที ไปถึง เก้า คนด้วยกัน แล้วก็ไม่ยอมให้เรื่องต่างๆของความหลากหลายทางเพศแบบนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วงาน Gay Games ในครั้งหน้าที่จะจัดขึ้นที่ฮ่องกงเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็มีผู้เข้าร่วมเนี่ยลงชื่อไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะ ย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คนจาก หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก คือเป็นเรื่องที่คนในโลกนะครับ ต่างประเทศต่างๆเนี่ยเขาให้ความสนใจแล้วก็ตื่นตัวกันมาก และคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดมากถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาทจากงาน Gay Games ในครั้งนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกัน เพราะว่านอกจากสีสันกีฬา การแต่งตัวและศิลปะที่จะถูกจัดขึ้นแล้ว สิ่งที่ควรจะให้กำลังใจพวกเขาก็คือความเท่าเทียมกันทางเพศนะครับ เป็นสังคมที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่ว่าคุณจะชอบอะไรหรือจะมีรสนิยมทางเพศแบบไหน ทุกคนก็คือคนเหมือนกัน แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ จะได้โลกเนี่ยน่าอยู่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ปีนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยเดือนมิถุนายนคือ Pride Month ของพวกเขาคือเดือนแห่งความภาคภูมิใจของเหล่า lgbtq อย่าลืมให้กำลังใจพวกเขาด้วย แล้วก็การบูลลี่ทางคนในสังคมเนี่ยก็จะได้ลดน้อยลงไป แล้วก็เลิกบูลลี่พวกเขาได้แล้วครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามีสปอนเซอร์นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา Shutterstock นะครับ มี Number ยี่สิบสี่ เป็นตัวแทน Shutterstock อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเลย ที่จะให้บริการและช่วยเหลือในเรื่องของแนะนำสิทธิ์การใช้งาน บริการค้นหาคลิปวิดีโอเพลงต่างๆ ที่จะทำให้ Shutterstock Music Shutterstock Video เป็นบริการที่คุ้มค่าสำหรับสายคอนเทนต์มากๆ ยังไงก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้อยากติชมรายการหรืออยากแนะนำหรืออยากฟังเรื่องอะไร คอมเมนต์กันได้ทางช่องทาง YouTube ผมก็พร้อมจะรับฟังแล้วก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงเพื่อให้รายการของเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนเลย สำหรับวันนี้ผมโจอี้ชัยยุทธและ Sport Journey ลาไปแล้ว สวัสดีครับ Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธ Presented by Number twenty-four ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย